ดูครับดู ปลาบึกครับปลาบึกโอ้โห ตัวใหญ่แห้งครับ อ๋อคุณนะ ตัวใหญ่มาก คุณนะ โอ้ย สับเล็กหน่อยเลยครับตัวใหญ่แห้ง งามครับงามแห้ง นครพนมครับ อุโมงค์ปลา ตัวใหญ่มาก เปิด ดูนะ ดูนะ สามตัวนะ สามตัวครับสามตัว นี่โอ้ยเบิ่ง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  โอ้ยตัวใหญ่แห้ง สวยสวยครับสวยแห้งครับ มีโอกาสมาเที่ยวเลยครับ อุโมงค์ปลานครพนม อืม งามแห้ง อันนี้สะพานมิตรภาพจำลองสะพานมิตรภาพ สะพานมิตรภาพไทยลาวครับ